สวัสดีค่ะทุกทุกท่านพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับดิฉันอาภมาเดชวิไลพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตค่ะ เนื่องจากในช่วงของเทศกาลแห่งวันแม่ในปีนี้นะคะ ทางกลุ่มโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ ได้จัดโปรแกรมพิเศษต่างๆ มากมาย รวมถึงกิจกรรมดีๆนะคะ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้เชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ทางด้าน anti aging นะคะ แพทย์หญิงแก้วใจสันตินันตรักษ์นะคะ แพทย์อายุรกรรมประจำศูนย์ anti aging โรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะคะ ที่จะมาพูดความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวิตามินสำหรับร่างกายของเรานะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังไปพร้อม ๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันเนี้ยค่ะ นอกจากการดูแลสุขภาพเรื่องของการตรวจร่างกายประจำแต่ละช่วงวัยแล้ว ก็ยังมีเรื่องของการฉีดวิตามินเสริมได้ด้วยอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะกิ๊บมีคำถามอะค่ะอาจารย์มาหลาย ๆคำถามมากเลยค่ะ ที่หลาย ๆ ท่านนะคะอยากทราบว่าในการฉีดวิตามินเนี่ยค่ะ มีอะไรได้บ้าง
การฉีดวิตามินนี่ก็คือการที่เราให้สารอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนาะ
ค่ะ
ฉีดเข้าไปในร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการฉีดเข้าเส้นเลือด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ เอ่อ เต็มที่เนาะ
ค่ะ
และก็รวดเร็วนะคะ เพื่อส่งเสริมสุขภาพให้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็
ค่ะ
จะได้เรื่องของผิวพรรณที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม
จริงๆมันก็มีหลายตัวมากๆ ยิ่งในปัจจุบันก็จะมีเยอะมาก แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เอ่อ มีวิตามินซี วิตามินบี
ค่ะ
เนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ
อืม
เอ่อ N-acetyl cysteine นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็หลักๆก็จะช่วยเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงโควิดก็จะทำให้แบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากขึ้น ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานแข็งแรงมากขึ้นเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็ช่วยในแง่ของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
การสร้างอิลาสติน
ค่ะ
ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ผิวก็จะกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัววิตามินบีนี่ก็ช่วยทำให้เรื่องของเลือดลมไหลเวียนดี
อืมค่ะ
แล้วก็แต่จริงๆเนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของจะเหมาะกับคนที่แบบเอ่อพักผ่อนน้อยอ่อนเพลียทำงานเยอะนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้แบบว่าพอฉีดเข้าไปก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน
อืมค่ะ
N-acetyl cysteine เนี่ยก็จะเป็นสารสารตั้งต้นของตัวกลูตาไทโอน
ค่ะ
ซึ่งก็จะทราบไปแล้วว่ากลูตาไทโอนเนี่ยทำให้แบบผิวขาว ด้วยการที่เขาจะไปเอ่อลดการเปลี่ยนเม็ดสีจากเม็ดสีเอ่อขาวกว่าเนาะเอ่อไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นเม็ดสีที่เข้มกว่า
ค่ะ
ก็ทำให้ผิวขาวมากขึ้นได้
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการฉีดอ่าสมมติฉีดทั้งสามตัวรวมกันก็ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส
ค่ะ
อ่าเต่งตึงเรียบเนียนมากขึ้น
อืม
อ่าแน่นอนการฉีดเนี่ยคือไม่ต้องดูดซึมค่ะ เพราะว่าฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเลย
ค่ะ
แต่ถ้าผ่านทานวิตามินผ่านทางลำไส้เนาะก็ต้องผ่านการดูดซึม
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะมีลำไส้ที่มีการดูดซึมที่ดี
อื
มากน้อยเพียง
ม
แค่ไหน แล้วก็บางทีทานโดสมากๆก็อาจจะเจอ side effect ด้วย เช่นอย่างวิตามินซีทานมากๆ
ค่ะ
บางทีทำให้ท้องเสียได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นฟอร์มฉีดเนี่ยจะไม่มี
ค่ะ อืม
side effect เรื่องท้องเสีย
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วทีเนี้ยกิ๊บอยากทราบค่ะอาจารย์ค่ะ อย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย บางทีเขาก็บอกว่าทานต้องทานวิตามินเสริมอย่างเงี้ยค่ะก็คือในเรื่องของวิตามินซีอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ช่วยได้ไหมคะ
สามารถทานควบคู่กันได้เพราะว่าอย่างตัววิตามินซีเนี่ยจริงๆเอ่อเราฉีดไปเราหวังผลที่จะทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยได้ผลเร็วขึ้น แต่ว่าในช่วงที่เราไม่ได้ฉีดเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
maintenance เนาะคงคงสภาพอ่าก็ต้องทานทั้งฉีดด้วยแล้วก็ทานร่วมกันไปด้วยได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วทีนี้ในเรื่องของการฉีดวิตามินอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถต้อง คือบางท่านอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากฉีดบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะเป็นอันตรายไหมคะ
อืม จริงๆ อย่างที่บอกคือฉีดบ่อยๆแค่ไหนนะ อย่างอ่าอย่างโปรแกรมเราเนี่ยก็จะฉีดในช่วงแรกเนี่ยควรต้องฉีดบ่อยแล้วเพื่อให้การได้ผลเนี่ยมันเร็วออกผลเร็วขึ้นเช่นฉีดสัปดาห์ละครั้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าพอเอ่อผลเริ่มแบบว่าได้ที่แล้วเราก็ขยับห่างออก
ค่ะ อื
เนาะอย่างเงี้ย
มค่ะ
แล้วอีกอย่างอ่าถ้ายังกลัวอยู่เอ่ออย่าลืมว่าวิตามินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามีแบบไตดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเกินความจำเป็นของร่างกาย ร่างกายสามารถขับออกทางไตได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการสะสมในร่างกาย
อ๋อ อืม อย่างนี้ก็ยังสามารถฉีดได้ได้บ่อยตามแต่ก็คือต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ในข้อห้ามในเรื่องของการฉีดวิตามินอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีข้อห้ามหรือข้องดเว้นสำหรับท่านใดได้บ้างไหมคะคุณหมอ
จริงๆข้อห้ามจริงๆเคสที่ที่เอ่อที่ควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็จะเป็นคนไข้ที่เอ่อขาดเอนไซม์ จี ซิก พี ดี
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเอ่อเม็ดเลือดแดงจะแตกง่ายโดยเฉพาะถ้าเกิดฉีดวิตามินซี high dose เนี่ยจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่าย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเคสอื่นก็จะเป็นแบบอาจจะพอฉีดได้แต่ว่าจะต้องดูอยู่ภายใต้ความดูแลของแพทย์ เช่น ถ้าไตไม่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องแบบว่าฉีดได้นะ แต่ว่าจะต้องมาปรับโดสนิดนึงหรือว่าเอ่อเอ่อหญิงตั้งครรภ์หรือว่ามีเอ่อให้นมบุตร
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะต้องแบบว่าเอ่อชะลอไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยผิวขาวจริงไหม
ค่ะ
อันนี้จริงแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเรื่องของ
อือฮึ
ตัว N-acetyl cysteine ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะไปช่วยลดการเปลี่ยนเม็ดสี
อืมค่ะ ค่ะ
ที่ขาว ลดการเปลี่ยนเม็ดสีขาวไปเป็นเม็ดสีเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวก็จะขาวขึ้นได้
อืม อืมค่ะ
เนาะ
ถ้างั้นใครที่อยากฉีดก็ฉีดได้เลยผิวเราขาวแน่นอน
อืม
แต่ก็คือต้องอยู่ในระยะเวลาหรือความถี่ด้วยใช่ไหมคะในการรับวิตามิน
อ่า ใช่ วิตามินเนี่ยก็ต้องแบบว่าเอ่อพอฉีดฉีดแล้วก็อาจจะต้องมีการแบบว่าคงสภาพเนาะก็คือมาฉีดรับการฉีดเป็น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เรื่อยๆเป็นระยะ
อืมค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้หลังการฉีดวิตามินไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะ เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไง หรือมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะ?
ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะคะ
อืม อืมค่ะ <chuckles> อ๋อได้
<laughs> ไม่มีข้อห้ามอะไรค่ะ
ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า
ใช่
ฉีดไปแล้วต้องไม่เจอแดดหรือเปล่า
อ่ะ ลืมลืมไปอันนี้เป็นข้อหนึ่งการที่จะจะทำให้ผิวดีขึ้นเนี่ยเราต้องมีแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเราทำให้ผิวดีขึ้นจากภายในแล้วเราจะต้องป้องกันไม่ให้แบบว่าผิวแย่ลงจากภายนอกด้วยแสงแดดยังต้องหลีกเลี่ยงอยู่เพราะว่าแสงแดดเนี่ยเป็นตัวที่ตัวร้ายที่ทำทำลายผิวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอ๋อได้ค่ะ
เนาะ อ๋อแล้วก็เรื่องของอย่างอื่นอ๋อ
ค่ะ
น้ำก็ต้องทานให้เยอะเพียงพอการพักผ่อนก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
อือฮึ อืม เพียงพอ อืมค่ะ
ร่วมกับอารมณ์ก็จะต้องดีด้วยไม่หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะอ๋อ
<laughs> ก็จะทำให้ผิวดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ทริกเล็ก ๆ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่อ่าของเราก็จะมีตอนนี้เอ่อเราจะมีวิตามินอยู่สามสูตรนะคะสูตรแรกเรียกว่าตัวเอ่อเอ่อ Immune Booster นะคะก็จะประกอบด้วย
ค่ะ
high dose วิตามินซีซึ่งก็จะวิตามินซีก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เม็ดเลือดแดงเอ้ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานได้แข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
เนาะข้อดีก็คือจะได้ผิวเอ่อใสขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามีฤทธิ์
ค่ะ
antioxidant ด้วยแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะสูตรที่สองก็จะเป็นสูตรเรียกว่าสูตร
อืม ค่ะ
whitening จะประกอบด้วยเอ่อ
ค่ะ
high dose วิตามินซีแล้วก็ high dose วิตามิน B B complex นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะได้เอ่อคุณสมบัติของแพ็กเกจแรกนะคะ
อืมค่ะ
ร่วมกับเอ่อได้เอ่อคุณสมบัติของตัววิตามิน B ด้วยซึ่งจะทำให้แบบว่าร่างกายเอ่อสดชื่นมากขึ้นใครที่แบบว่าอ่อนล้าพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะแบบว่ามีแรงมากขึ้นคิดอะไรก็คิดออกอะไรเงี้ย
สูตรนี้ช่วยได้เลย
นะคะ ใช่
ค่ะ
อ่าสูตรที่สามก็จะเป็นออร่าไวนะคะออร่าไวเนี่ยก็จะเป็นสองสูตรแรก
ค่ะ ค่ะ
รวมกันอ่าแล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
N-acetyl cysteine เพิ่มเข้ามา
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นสารตั้งต้นของตัวกลูตาไทโอนก็จะทำให้ผิวขาวมากยิ่งขึ้น
ที่ช่วยในเรื่องผิวขาว ค่ะ อืมค่ะ
สรุปถ้าฉีดสูตรเอ่อตัวออร่าไวก็จะได้หมดเลย
ค่ะ
ขาวใส
อือฮึ
เอ่อเต่งตึง
ค่ะ <chuckles>
เต่งปังสดชื่น
ไม่อ่อนเพลียขาวด้วย
อ่า
สวยด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เสริมในเรื่องของภูมิต้านทานไปอีกด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เนาะ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะคุณหมอสำหรับเรื่องของการฉีดวิตามินนะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะคะ ในส่วนของทางโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเราก็มีโปรแกรมนะคะ ต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพแต่ละช่วงวัย และในเรื่องของโปรแกรมการฉีดวิตามินนะคะ อย่างที่ ท่านคุณหมอแก้วใจได้พูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจหรืออยากปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมว่าเราเหมาะสมกับโปรแกรมไหนนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตได้ หรือติดตามทางหน้าเพจเราได้นะคะ สอบถาม inbox เข้ามาได้เพิ่มเติมเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมากดติดตามนะคะ แล้วก็กดถูกใจในส่วนของกลุ่มโรงพยาบาลแพทย์รังสิตกันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆพร้อมกับโปรแกรมดีๆได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ